ติ่งจะอวยอะไรก็อวยไป แต่อวยให้มันเป็นเรื่องจริงหน่อย แต่อย่าพาดพิงถึงคนอื่น อย่าใส่ร้ายคนอื่น สภาพติ่งขยะบอกว่า คอนเสิร์ตในร้านอีสานลำเพลิน เมื่อคืน คนไม่เห็นเต็ม มองบน แต่คุณก้อยเจ้าของร้าน บอกเต็มทุกโต๊ะนะจ๊ะ ติ่งหมอลำทิชชู่เปียก โต๊ะละ 2,000 บาท ไม่รวมบัตร walk in จนเจ้าของเขาขอคิวจ้างต่อแล้วจ้ะ กลับกัน วงทิชชู่เปียก งานฟรียังไม่มีคนเลย เขาไปไกลแล้ว ยอมรับเถอะ ถ้าแม่พวกคุณยังเล่นบ้านผีสิง เล่นลิเก AV อยู่ แบบนี้ยังไงก็ไม่รอด ไม่มีใครอิจฉานะ แต่งเลย มุงแง่มุงแง่ แทบจะไม่มีที่ยืนแล้วค่ะ คอนเสิร์ตโตเกียว คนแน่นมาก แทบไม่มีที่เดิน ไปห้องน้ำทีต้องแหวกคนออกไป เลิศกว่าเลดี้ก็กี้นี่แหละ ตัวแทนหมู่บ้าน ที่สุด ติ่งหมอลำทิชชู่เปียก ก็ยังกล้าอวยกันนะ บอกว่าโตเกียวไปแสดงไม่มีคน ฉันจะให้ดูรูปชัดๆนะ ว่าคนมันเยอะแค่ไหน โถ แล้วก็ยังมาพูดกันได้ ไปดูแม่คุณแสดง AV บนเวทีลิเกเลย เวลาทางนู้นทำคอนเทนต์อะไร ชอบมีเม้นว่าทำอะไรไม่คิดถึงลูก แล้วทางนี้เล่น AV บนเวที ไม่เห็นมีใครเตือนให้คิดถึงลูกบ้าง แถมยุไปส่งไปอีกว่าแค่การแสดง ทางโน้นมากสุดก็แต่งหญิงเปล่าวะ ไม่เห็นแสดงอะไรน่าเกลียด ไม่เห็นจรรยา จับผู้ชาย ผู้หญิงปลุกปล้ำ เขินใจ ต่อหน้าเวทีเลยสักครั้ง คิดถึงลูกบ้าง บอกกันเองบ้างสู ไม่มีใครดีเท่าหมา หมาม้ามึงค่ะ เขาชอบตบจูบตบจูบ เล่น AV บนเวทีลิเกนะ ก็เลยมาด้อยค่าวงคนเขาแบบนี้ ระหว่างตัวแม่ ตัวมัม กับตัวติ่งไม่รู้ใครมันมากกว่ากัน มั่นเวอร์ มั่นเกินเบอร์ งั้นก็แต่งเลยแล้วกัน ไม่มีใครเขาว่านะ เขายิ่งอยากให้แต่งกันอยู่ กับผู้คนใหม่ ทำไมไม่รีบแต่ง วงนั้นเต็มวงจะมาเล่นที่สว่างแดนดิน บัตร 120 ไวๆนี้ เพจเลยแชร์มา คนเข้าไปกดหัวเราะ แต่ไม่มีใครไปเม้นสักคน คนปกติก็ดูออก วงที่คุณชอบ หมอลำโอลี่แฟน ไม่มีที่จะยืน มีแต่ที่ปูเสื่อนอน โอ้โห ล่าสุด ฉันไปฟังหมอลำวงนี้แหละ ฉันงงมาก ทำไม ถึงเป็นได้ขนาดนี้ เตือนก็ไม่ฟัง เธอคือหมอลำซิ่ง เธอไม่ใช่ลิเก จะไปเล่นลิเก AV บนเวที ให้คนดูมันไม่ได้ อันนี้ก็อยากจะเตือนให้ฟังฟังหน่อย ก็เห็นบอกว่ารักลูก อยากดูแลลูก แคร์ลูกมาก แล้วเนี่ย ไม่กลัวลูกจะเห็นหรอ ถ้าลูกโตแล้ว เห็นคลิปแม่เล่นลิเก AV อยู่บนเวทีแบบนี้ แล้วคุณป้าเนี่ยไม่บล็อกเหรอคะ เห็นบอกว่าถ้าอะไรที่มาสุ่มเสี่ยง ก็บล็อกหมด เห็นบอกพ่อของลูกเนี่ยไปคุยกับใครที่เป็นผู้หญิง ป้าบอกว่าขออนุญาตบล็อกนะคะ แล้วทีผู้คนใหม่ของแม่ทำการแสดง ตบจูบตบจูบ AV บนเวทีลิเกแบบนี้ ทำไมคุณป้าไม่ไปไล่บล็อกล่ะคะ แถมหนำซ้ำแม่พาผู้เข้าบ้าน ก็บังคับให้เด็กไปเล่นกับผู้คนใหม่ของแม่ แบบนี้ก็ได้เหรอ ไม่มีใครห้ามใครเลยใช่ไหม เด็กเขาไม่อยากเล่น ก็ยังยุยงให้เด็กไปเล่นอีก มีรูปยืนยันขนาดนั้นยังไม่เชื่ออีก ล่าสุด ต่อกมส เขาก้าวหน้า ไปไล่ขายทุเรียนถึงจันทบุรี ขายดิบขายดีมาก ฉันคือหนึ่งในโต๊ะ 2,000 คนแน่นจนเต้นไม่ได้ ยิ่งช่วงเต้ยลา คนยิ่งเยอะ วงนั้นเต็มวง จะเล่นสู้เขาวงเดียวได้ไหมล่ะ ไปซื้อทุเรียนกินดีกว่า เมื่อคืนนี้ ผู้ใหญ่บ้าน พาเด็กๆในค่ายมาขายทุเรียน ฉันว่ามันฟินมากเลยนะ เหนื่อยกับติ่งขยะจริงๆ มันอยู่โลกเดียวกันกับเราไหม ฉันรู้ว่าเดี๋ยวติ่งขยะมาส่องมาแหกตาดู เดี๋ยวก็บอกว่า ได้คิวจ้างต่อแล้วจ้า ถูกใจจริงๆ ความอิจฉา มันเข้ามากจนมองไม่เห็นคนเลย บอกว่าคนดูน้อยแทนที่คนดูเยอะ เปลี่ยนชุดอีกแล้ว ชุดไม่ซ้ำ คนดูไม่เบื่อ มีอะไรให้ติดตามตลอด ที่สำคัญนะ ทีมผู้ใหญ่บ้านเขาไม่เอาเปรียบคนดู เหมือนใครบางคนนะ ที่เล่นแบบเดิม ซ้ำๆ ไม่เคยเปลี่ยนสคริปต์ เล่นแต่ตบจูบตบจูบ แสดงแต่ลิเก AV อยู่นั่น ก็แต่งๆ จดทะเบียนอยู่กินกันไปเลย ไลฟ์สดให้ดูฟรี ถ่ายให้ดูรอบงานขนาดนั้น ยังมองไม่เห็นอีก งานตี 1 ถึงตี 3 คนแน่นมาก ในร้าน แถมคนดูหลายเกือบ 5,000 คน ย้อนดูได้ในเฟซหลักของโตเกียวมิวสิก ใจอคติ พวกติ่งทิชชู่เปียก ก็แบบนี้แหละ จะให้ยืนเบียด ก็ไม่ได้นะ เขานั่งทานนะคะ ร้านอาหารนะคะ หนึ่งโต๊ะ 2,000 นั่งได้สี่คน ตกคนละ 500 วอล์กอินคนละ 150 เจ้าของร้านยิ้มแก้มแตกค่ะ งานนี้บอกเลยว่ากำไรเห็นๆ แต่ถ้าจ้างหมอลำทิชชู่เปียกไป กับลิเกหน้าหม้อ ฉันคิดว่าคงไม่มีใครมาดูนะ เอาจริงๆ ถ้าเป็นลิเก กับหมอลำสาวเบี้ยวไปเนี่ย เขาจะได้กำไรหรือขาดทุน เผลอๆยกเลิกงานอีกฉันว่า นางคงถูกของนะ ของขาว จนเขาไม่ให้เกียรติ ล้มลงนอน ก็นั่นแหละ ให้เขาแสดงอะไรก็ได้กับตัวเอง บนเวที ที่คนเขาไม่ชอบหมอลำสาวทิชชู่เปียก ก็เพราะติ่งมั่นนี่แหละ มันเกินไปนะ ใต้ตมจริงๆ ไม่เคยว่าฝั่งนั้นเลยนะ แต่ฝั่งนั้นก็ปากดี มาว่าโตเกียวมิวสิกก่อน แล้วติ่งเสือกรู้ดีกว่าเจ้าของร้าน อ๋อ มัวแต่อยู่ในภวังค์เมื่อคืนดูลิเก ตอนโดนค่อม ฉันเห็นหอย หอบแหกๆ อะไร ฉันดูเนี่ย มันคืออะไร นี่คือลิเก หรือการแสดงอะไร ตบจูบตบจูบ การผสมพันธุ์บนเวทีงั้นเหรอ แบบนี้ก็แต่งเลยจ้า จะได้ไม่เห็นภาพอุบาทหน้าเวที เสื่อมกันหมดแล้ว ถ้าผสมพันธุ์ FC แฟนคลับ เขาก็เห็นกันหมด เขาเตือนก็ยังไม่ฟังอีก พอคนเขาเตือนไม่ฟัง มั่นหน้าอีก จะมีใครล่ะที่ยังอยากไปดูอยู่ ก็มีแต่พวกเดิมๆ คนเดิมๆ ขนาดไลฟ์สดให้ดูฟรี ยังไม่มีคนอยากจะดู แต่ของผู้ใหญ่บ้านเนี่ย เขาโต๊ะเต็มทุกโต๊ะ แต่ดันมาบอกเขาว่า เขาไม่มีคนมาดู พวกติ่งทิชชู่เปียกเนี่ย ลองไปสังเกตดูดีๆนะคะว่า วงที่ตัวเองชอบมันไม่มีงานเนี่ย เพราะการแสดงมันห่วยแตกหรือเปล่า